เอาล่ะสิ คุยหลังเกมโปรตุเกสโคตรสู้กระดูบินจนแซงชนะนาทีบาปเกิดอะไรขึ้น ด้านอีกเกมก็โคตรมันตุรกีเดือดจอร์เจียเป็นไปได้ยังไง พร้อมเปิดมุมมองหลังเห็นทุกทีมออกสตาร์ทนัดแรกทีมไหนมีโอกาสเข้ารอบรองมาติดตามกันเรียกได้ว่าฟุตบอลยูโรกำลังเข้มข้นแบบสุดๆเลยทีเดียวครับ ตอนนี้แข่งกันครบทุกคู่แล้ว โดยเฉพาะวันนี้โคตรมันโคตรเดือดเซียนสนทั้ง
ใช่ โคตรมัน
ตุรกีจอร์เจีย โปรตุเกสกับเช็กนี้แข่งขันกันเพียงแค่2คู่เท่านั้นนะครับ เริ่มคู่แรกเนี่ย 5 ทุ่มสุดเดือดเลยครับ ตุรกี ก็เป็นฝ่ายเอาชนะจอร์เจีย 3-1 สกอร์อาจจะดูห่างแต่เกมโคตรเดือดโคตรมันเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับทีมเต็งในรายการนี้อย่างโปรตุเกสออกสตาร์ทได้แบบโคตรสู้กระดูบินครับ เฉือนชนะเช็ค 2-1 เกิดอะไรขึ้นขอโฟกัสที่โปรตุเกสก่อนโคตรมันเลย เกมนี้ก็มันมาก
วันนี้นี่เมื่อวานบิ๊กแชมป์ให้พาดหัวพลิกล็อกถล่มทลายทวีปเคลื่อนใช่ไหมวันนี้ก็ต้องบอกว่าโปรตุเกสปาดเหงื่อ ปัสสาวะเหนียวอีกแล้ว
<laughs>
ก็ต้องบอกว่าจริงๆโปรตุเกสก็ถูกยกเป็นทีมเต็งในยูโรครั้งนี้นะครับด้วยศักยภาพผู้เล่นจริงๆก็ไม่ได้เป็นรองอังกฤษด้วยซ้ำนะบิ๊กแชมป์นะ
เออ ครับ
ครับเนี่ยผมเพิ่งบรรยายเสร็จที่ FM 99 นี่ก็โอ้โหเมื่อกี้พากกับพี่ชิดก็ โอ้โหเมื่อกี้นี่คือพูดง่ายว่าถ้าทดเจ็บสั้นกว่านี้หน่อยๆนี่อาจจะไม่มีประตูชัยของโปรตุเกสนะ
อ๋อใช่ๆๆ
ก็ต้องบอกว่า line up ไปจริงๆถือว่าจัดมาน่ากลัวนะโปรตุเกส playmaker อย่าง2 key man จากแมนเชสเตอร์นะแบร์นาโดจากซิ
ครับ
บูโน่แฟร์นันเดสจากแมนยูโหเกือบพาโปรตุเกสไปไม่รอดนะครับกองหน้ามีโรนัลโดนะกองหน้าที่
ครับ
เล่นยูโรเป็นรอบสุดท้ายสมัยที่6นะครับภายใต้วัย39ปีสตาร์จากอัลนาเซอร์แล้วก็ที่สำคัญคือยิงไปแล้วในยูโร14ประตูนะรอบสุดท้ายวันนี้โอ้โหเสียดายไม่มีประตูที่15นะครับ
ครับ
แต่ยังอยู่ในเส้นทางของการเป็นแชมป์สมัยที่2ของเจ้าตัวมาก่อนหน้านี้ก็ได้1ครั้งไปแล้วสำหรับแชมป์ยูโรกับโปรตุเกสนะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าโรนัลโดเป็นสตาร์หลักของโปรตุเกสเหมือนเดิมแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยก็ มีพวกแบร์นาโดมีบูโน่สนับสนุนมีชาวกันเซโลมีเดียโก้ดาโลพวกนี้แล้วก็มีวิตินยาเปเป้นี่ก็เป็นนักเตะที่อายุเยอะสุดในทัวร์นาเมนต์ยูโรครั้งนี้นะบิ๊กแชมป์คุณผู้ฟัง
โอ้โฮ
41 ปีอะ
สุดยอดอะ
บิ๊กแชมป์ตอนนี้อายุบิ๊กแชมป์ตอนนี้อายุเท่าไหร่
36
เปเป้41ยังเล่นยูโรเลยบิ๊กแชมป์ตอนนี้36วิ่งไหวป่ะเราอะ
โอ้โฮสุดยอดมากนะสุดยอดมาก
แล้วคือเป็นตัวจริงแล้วเล่น90นาทีด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเปเป้นี่คือก็สุดๆอ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นยูโร6สมัยเหมือนกับเท่ากับโรนัลโดแต่ที่สำคัญอย่างเปเป้นี้ต้นสังกัดปีหน้าต้องหาใหม่เพราะว่าเขาหมดสัญญากับปอร์โต้นะครับ
อืม
เรื่องราวของโปรตุเกสก่อนเกมส่วนทั้งฝั่งเช็ค ค่อนข้างมาแบบ
ครับ
underrated นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าสตาร์เช็คยุคนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับยุคก่อนมีปีเตอร์เช็คมีโทมัสโลซิสกี้มีวลาดิเมียร์ซามิเซอร์แพทริกแบเกอร์มิลานบาลอสแต่เช็คชุดนี้ถ้าดังสุดผมเชื่อว่าแฟนบอลว่าเราจะรู้จักแต่แพทริกคิกของเลเวอร์
อืม พี่รู้จักซูเซก ซูเซก
ขออภัยโทมัสซูเซกของเวสต์แฮมแล้วก็วลาดิเมียร์ชูฟาวของเวสต์แฮม
คูฟาล เออ
แค่นั้นเลย
เออ
ส่วนไอ้โปรวอร์ดนี่โอ้โหอายุ27เป็นตัวที่เล่น
ใช่
ในบ้านเกิดสลาเวียปรากในลีกเช็กก็ค่อนข้าง no name นะครับ ซึ่ง
ครับ
ก่อนเกมตลาดหุ้นก็บอกว่าโปรตุเกสต้องชนะขาดอีกแล้วครับท่าน โอ้โหแต่ว่าผลงานสุดท้ายนี่อุจจาระเป็นเลือดเหมือนฝรั่งเศสเมื่อวานเลย
<laughs> โอ้โฮ
คือผมพากอยู่อ่ะครึ่งทั้งเกมครึ่งแรกอ่ะเกมเหนือกว่าหมดอยู่ที่จังหวะสุดท้ายก็ต้องชมทางด้านไอฮาราเนกประตูของเช็คที่เซฟเยอะนะ
ครับ ครับครับ
เห็นเงาปีเตอร์เช็คบางๆเลยสำหรับไอฮาราเนกเนี่ย แต่ก็ต้องยอมว่า
ไอ้สตาเน็กสตาเน็ก
สตาเน็กเพราะตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในตอนนี้ผมยังอยู่ที่สตูดิโอก็แบบข้อมูลเนี่ยต้องให้บิ๊กแชมป์ช่วยหน่อย
อา
แต่ว่า
ครับ
ก็ต้องชมประตูของทางด้านเช็คสตาเน็กที่เซฟเยอะครึ่งแรกเลยจบ 0-0 เป็นครึ่งแรกที่ อาจจะเบื่อๆหน่อยแต่ยังไม่ถึงขั้นง่วงนอนเหมือนคู่อังกฤษนะ
ครับ
ก็จบ 0-0 ส่วนมาครึ่งหลังเนี่ยแต่อีกจุดหนึ่งวันนี้ที่ต้องตำหนิโปรตุเกสคือพี่แชมป์ครึ่งแรกแม่งเตะ
ครับ อา
7-8 ครั้งฝั่งเดียวเลยอ่ะแล้วเช็คไม่ได้เตะมุมเลยแต่แม่งทำประโยชน์จากเตะมุมไม่ได้เลยสำหรับโปรตุเกสนะอันนี้น่าโดนตำหนิ
เออ
สังเกตป่ะเตะมุมโคตรเยอะอ่ะ
ครับ
ครึ่งแรกก็เลยจบ 0-0 มาครึ่งหลังอ่ะโปรตุเกสพยายามเร่งนะครับอาจจะยังไม่มีเปลี่ยนตัวแต่ว่าพยายามที่จะเร่งเกมมากขึ้นจนนำมาซึ่ง เร่งเกินไปมีรูรั่วในแผงรับแล้วเช็คเนี่ย
อืม
ปาดบอลกลับมาโดยชูฟาวแบ็คขวาของเวสต์แฮมเนี่ย cut back กลับมาให้ไอ้ลูคัส โพวอร์ดยิงโอ้โหแม่งเหมือนไอ้ลูกสแตนคิวของโรมาเนียเมื่อวานพี่แชมป์จำได้ปะ
อาๆใช่ๆๆๆคล้ายๆกัน
ระยะนั้นน่ะแล้วยิงเต็มข้อปั่นโค้งเข้าไอ้เสาไกลแต่ลูกนี้ผมว่าสวยกว่าเพราะว่าแม่งเช็ดเสาชนิดที่ไอ้ดิโอโก้คอสตาประตูโปรตุเกสหมดสิทธิ์
ครับ อืม
ลูกยิงแซนคิว
แต่พี่ยอมรับเลยนะพี่ช็อกมากเลยอะพอเฮ้ยโปรตุเกสเป็นไรวะเล่นดีกว่าหมดเลยนะ
เฮ้ยเราก็เป็นคนไทยหัวใจโรนัลโดอยู่แล้ว
ใช่ๆๆ
อ๋อคุณเชียร์โปรตุเกส
เออผมเชียร์โปรตุเกสอยู่แล้วผมชอบ
ขี้ติดตูดเลยเดี๋ยวเมื่อกี้แบบโอ้โหแบบ เอาอีกแล้วคือไอ้บอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยพอรอบแบ่งกลุ่มอ่ะไอ้แพ้เนี่ยมันส่งผลกระทบมากนะคือเมื่อกี้ผมก็เชียร์โรนัลโดผมก็ชอบโปรตุเกสแต่มองว่า
เออ
โหถ้าถึงขั้นแพ้เนี่ยแม่งเหนื่อยนะ
เออ ใช่
เสมอยังพอลุ้นแต่ว่า ก็ต้องบอกว่าเช็คแม่งคือแบบเป็นบอลอดทนแล้วก็ต้องชื่นชมแท็กติกของกุนซือที่แบบมาชิงขึ้นนำได้แต่ว่าเมื่อกี้ผมจำได้ขึ้นนำนาที63
อา ครับ
แต่ว่าความโชคร้ายของเช็คคือนำได้แค่7นาทีนาที69เนี่ย ไอพอโปรตุเกสเปลี่ยนตัวเนี่ยเอาโชต้าลงมาแทนเลเอาตรงเนี้ยคือเลเอามันวูบวาบแรดฟอร์ดโปรตุเกสเลเอาอ่ะลาฟาเอลเลเอา
<laughs> ใช่ ๆ ๆ ๆ ใช่ ๆ
แรดฟอร์ดโปรตุเกสชิบหายแบบ
เออ
พอเอาแรดฟอร์ดโปรตุเกสออกเนี่ยแล้วเอาโชต้าลงมาโชต้าเป็นคนที่เก็บบอลดีแล้วก็แบบเคลื่อนที่จังหวะสุดท้ายเก่งยิงบอลฉลาด ก็เลย
อา
ร่วมอีกคนนึงเป็นกอนคาโลวินาซิโอเซนเตอร์จากทางด้านลิสบอนลงมาแทน ดิโอโกดาโลไงแบ็คทีมเทพโดนถอด
ครับ
คือ
ครับ
ถ้าจะตำหนิ ทางด้าน โรเบโตมาร์ติเนสต้องตำหนิตรงที่ว่า จับไอ้นูโน่เมนเดสตอนแรกไปเล่นเซนเตอร์มันไม่ใช่มันเป็นแบ็คซ้าย แล้วใช้วี
อืมอืม
สองข้างเป็นดาโลกับชาวกันเซโลซึ่งสุดท้ายคานเซโลกับดาโลว่าฟอร์มไม่เด่นสุดท้ายถอดดาโลออกแล้วขยับแบ็คให้มันไปตามเดิมอ่ะคือเอากานเซโลเล่นแบ็คขวาแล้วก็นูโน่เมนเดสไปเล่นแบ็คซ้ายลูก
ครับ
1-1อ่ะ
อืม
นูโน่เมนเดสเปิดเข้ามาแล้วก็มันกดดันผู้รักษาประตูของเช็คได้แล้วก็สุดท้ายมัน own goal ถูกไหม
ครับ
ก็เลยต้องบอกว่าเช็คกับโชคร้ายแล้วโปรตุเกสโชคดีตรงที่ว่าตามหลังแล้วอ่ะขวัญเสียแล้วแต่ว่าตามแค่7นาทีแล้วไอ้กองหลังเช็คมันไป own goal ก็เลยตีเสมอได้ 1-1 นาที69ตอนนั้นน่ะ ก็เลยมีเวลาถึง20นาทีที่จะหาประตูชัยไงพี่แชมป์ถูกปะ
ใช่ๆในสถานการณ์ที่โปรตุเกสดีกว่าเนาะ
ก็บอกว่าโปรตุเกส
ดีกว่าแบบทุกอย่างจริง ๆ
แต่เห็นชัดแต่ว่าพอเสียประตูอ่ะถามว่าดีกว่าไหมดีกว่าแต่ว่าเริ่มเสียขวัญ
เออ
เริ่มมีสเปะสปะแต่กลับมาได้เร็วแค่7นาที
อืม อืม อา ๆ
แล้วหลังจากนั้นเหมือนโรเบโตมาร์ติเนสแม่งก็เพิ่งตื่นตอนนาที80แบบมาเปลี่ยนสำรอง3คนตอนนาที80
ครับ
แบบปีช้ามากอ่ะเหมือนเดิมเลยฉายาเขาคือ late game นะตั้งแต่สมัยคุมลีสมัยคุมเวอร์ตันแล้วแบบแม่งเปลี่ยนช้า
<laughs> เออ ๆ
แต่ว่าพอเราสวนเข้าไปว่าเปลี่ยนช้าโรเบโตมาร์ติเนสแม่งคงแก้ตัวได้ว่าเอาแล้วกูเปลี่ยนมาแล้วตัวกูเปลี่ยนยิงไง
เออ ๆ เออ ใช่ ๆ
เพราะว่าเขาเปลี่ยนมา3คนก็คือตอนแรกเปลี่ยนไป2เอาอินาซิโอเซนเตอร์ลงแล้วก็เซนเตอร์ที่มีข่าวลิเวอร์พูลกับแมนยูอ่ะ
ครับ
แล้วก็เอาด้านโชต้าลงมาก่อน2คนแรกและอีก3โควต้าหลังอ่ะเปลี่ยนเอาเปโดเนโตของวูฟลงซึ่งตัวนี้แม่งดีอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เอาเปลี่ยนเอาทางด้าน ตัวอย่างลูกชายของเซโจคอนไซเซาชื่อฟรานซิสโกคอนไซเซาคนนี้อายุแค่21เล่นกับปอร์โต้
ครับ
ตัวเล็กมาก
เออ
แล้วก็ประสบการณ์ในนามชาติน้อยมากแต่ว่า
เออ ๆ ครับ
ตอนแรกมาติดเป็น26คนสุดท้ายเนี่ยทางด้านโรเบโตมาร์ติเนสก็โดนสื่อในประเทศโดนกูรูเนี่ยตำหนิว่าแบบเอ้ยจริงๆมีตัวอื่นอยู่ในศักยภาพที่ น่าจะประสบการณ์เยอะกว่าแต่ว่าเขาก็เลือกฟรานซิสโกคอนไซเซานะ
อา
แล้วก็ วันนี้นำมาซึ่งประตูชัยคือต้องบอกว่าลูกนั้นเนี่ย ทางด้านเนโต้ลุยเข้าไปก็ต้องชมเป็นการประสานของ2ตัวสำรองเนโต้ลุยเข้าไปก่อนแล้วก็กึ่งยิงกึ่งผ่านไปแล้วบอลเนี่ยมันไปเรียกได้ว่าขลุกขลิกอยู่หน้าปากประตูแล้วคอนเซเซาแม่งตัวเล็กอยู่แล้วคล่องวิ่งเข้าไปยิงเป็น
ครับ
2-1
อา
แล้วตอนนั้นแม่งทดเจ็บแล้วด้วย 90+2 อ่ะ คือตอนแรกผมก็จะเสมอแล้วนะซึ่งถ้าเสมอผมบอกได้เลยหนังคนละม้วนอ่ะ
เออ ครับครับ
ก็ต้องบอกว่า
โอ้โฮ
โปรตุเกสโชคดีที่ได้ลูก 1-1 เร็วแล้วก็ โรเบโตมาร์ติเนสเปลี่ยนตัวได้ถูกคนแล้วก็ที่สำคัญคือโมเมนตัมอ่ะ โปรตุเกสกระหายชัยชนะเห็นป่ะคือแบบจริงๆ 1-1 ก็ได้นะผมว่าเป็นเซาเกตแม่งเอา 1-1 แล้วอ่ะแต่พอเป็นอย่างเงี้ย
อืมๆๆ
โปรตุเกสเร่งแล้วสุดท้ายก็มาได้ประตูชัยอารมณ์ประมาณเหมือนเนเธอร์แลนด์ไอ้วันนั้นเลยอ่ะไอ้วาเวกฮอสอ่ะ
เออๆใช่ๆ
เพราะฉะนั้นยูโรครั้งนี้เนี่ยเริ่มเข้าคอนเซปต์ว่าไอ้ทีมใหญ่จะมาถล่มขาดแม่งมีเยอรมันคู่เดียวมั้งแล้วมีสเปน2ทีมอ่ะที่เหลือคือทีมใหญ่แม่งเกือบจะหลับแต่กลับมาได้นี่เป็นคู่ที่3นะบิ๊กแชมป์คุณผู้ฟัง
เออ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นจำได้ป่ะไอ้ ทางด้านอิตาลีก็โดนอัลเบเนียก่อนแล้วก็มาชนะ 2-1
ครับ
ส่วนอีกคู่หนึ่งไอ้คู่ระหว่างเนเธอร์แลนด์นี่ก็โดนก่อนไงโดนโปแลนด์ก่อนกลับมาชนะ 2-1
เออใช่ใช่
นี่ก็คู่ที่3ทีมระดับท็อประดับลุ้นแชมป์ยูโรครั้งนี้เนี่ยโดนไปก่อนโดนเช็คก่อนโดยโพรโบแล้วกลับมาชนะ
อืม
2-1 บิ๊กแชมป์ต้องพาดหัวสกอร์ยอดฮิตมาอีกแล้วแต่ไม่ถูกใจเฉพาะกิจ
<chuckles> เออจริงๆ
โปรตุเกส 2-1
คือ เออ
ครับว่าไงนะ
คือจริงๆอะพี่ว่านะโปรตุเกสรอบเนี้ยองค์ประกอบโดยรวมถือว่าดีนะดีกว่าหลายๆครั้งเลยนะโค้ชก็เก่งนะ
ดีกว่าครั้งที่แล้วดีกว่ายูโรครั้งที่ได้แชมป์อีกเพราะว่าเซนเตอร์เขามีตัวเลือกเยอะขึ้นนอกจากไอ้กอนคาโลอินาซิโอมีอันโตโนซินวานะเตอร์เบนฟิก้าซึ่งก็เป็นข่าวหลายทีมในพรีเมียร์ลีก
โค้ช เออ
และไหนจะมีชาวเปดินย่าใช่ไหมกองกลางฟูแล่มที่เป็นข่าวบาเยิร์นน่ะ
เออเออ อาๆๆ
ไหนจะมี เอาเนเวสเด็ก19เบนฟิก้าที่เป็นข่าวกับแมนยูอ่ะ
เออ
และไหนจะมีอามิชาเฟลิกวันนี้ไม่ได้เล่นด้วยซ้ำมีกอนคาโลรามอสกองหน้าอย่างเงี้ย
เออ โอ้โฮตัวดีมาก
ตัวโคตรเยอะตัวแม่งแบบโคตรเยอะ
ใช่ๆๆ แล้วโค้ชก็ไม่ฝีไม้ลายมือก็ไม่ได้ธรรมดานะคือเขาพี่ว่าเขาจัดการบริหาร Senior ทีมกับแบบดาวรุ่งได้ดีนะเออโรนัลโด้ก็ยังยืนนะเออทำได้ดีอะทำได้ดีอะ
ก็ทำ โรเบโตมาร์ติเนสก็ทำเบลเยียมเป็นอันดับ3บอลโลกอ่ะพี่แชมป์ฝีมือไม่ธรรมดา
เออ เก่งนะเก่งนะ
ฝีมือดีกว่าเซาเกตเยอะ
<laughs> นี่ยังไม่พ้นจาก Southgate อยู่เลย
ต้องฉลับ
เออ ก็ตามเป้าแต่พี่อะพี่นั่งดูเกมนี้พี่รู้สึกว่าโปรตุเกสมันสู้มากแล้วเล่นดีเกือบทุกตำแหน่งคือพอมาดูคะแนนหลังเกมเนี่ยคนที่ได้คะแนน
ใช่ ใช่
drop ที่สุดเป็นคอสตาตำแหน่งประตูที่เสียประตูเกมเนี้ยนอกนั้นเนี่ยโอ้โหมาตรฐานสูงทุกคนเลยนะ
ใช่ โรนัลโดอ่ะโอเคไม่ได้โดดเด่นมากแต่คือเขารวมใจนะเขาแบบ
เออๆ
ไอคอนไซซาวยิงได้เขาแบบเข้าไปหาเลยอ่ะแบบไม่ได้มองว่าเอ้ยเป็นรุ่นน้องกูเป็นซูเปอร์สตาร์แต่แบบคือเขาหิวชัยชนะจริงๆอ่ะเห็นได้ชัดจากตั้งแต่ตอนที่โดชิงบอลซาอุบอลถ้วยแล้วอ่ะไอคิงคัพซาอุที่แพ้อ่ะคือแบบขนาดบอลถ้วยซาอุโดแม่งยังร้องไห้อ่ะเวลาไม่ได้แชมป์นี่คือเขาแบบ
เออ ๆ ครับ
passion ยังเต็มเปี่ยมจริงๆอ่ะแล้วผมเชื่อว่าวันนี้แฟนโรนัลโดก็อิ่มเอิบต่อการได้แบบ ได้ดู full match ของโรนัลโดจริงๆอ่ะเพราะต้องยอมรับว่าพอเขาไปเล่นอัลนาเซอร์เราแบบถ้าได้ดูเราก็ไม่อินไงถูกไหมแต่วันนี้
เออ เออ ๆ
อย่างผมเป็นแฟนโรนัลโดอ่ะผมรู้สึกอิ่มเอมใจที่แบบ นักเตะที่กูชอบอ่ะเราได้ดูเต็มตาอีกครั้งอ่ะ
อืม ๆ ๆ
เขาจะไม่มีประตูที่15ในยูโรรอบสุดท้ายนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นนักเตะที่เล่นยูโรมากครั้งที่สุดคือ6สมัย6สมัยแม่ง6 4 24ปีอ่ะพี่แชมป์
เออ ใช่ โอ้โฮ เยอะมากนะ
คืออยู่ในระดับท็อป
คือ นานอะ
4ปีอ่ะเล่นยูโร6ครั้งอ่ะตั้งแต่
อื้อฮือ
มันมี แค่ทำเอารูปกราฟิกโรนัลโดติดทีมยูโรรอบสุดท้ายมา6ครั้งอ่ะครั้งแรกแม่งหัวยังหย่อยๆมีย้อมผมสีทองใส่ตัว17อ่ะใส่ต้มหูอ่ะ
<chuckles> เออ ๆ ที่ตอนนั้น ตอนโรนัลโด้เล่นเดบิวต์ครั้งแรกนี่เข้าชิงเลยใช่ไหม ถูกไหม?
ก็ชิงกับกรีซไง
เออ ๆ นั่นแหละ
กรีซไอ้ที่มันโดนทั้งกรีซทั้งประเดิมสนามก็แพ้นะชิงก็แพ้แล้วที่โดแม่งร้องไห้อ่ะ
ๆเออ เออ จำได้ ๆ ๆ โอ้โฮแล้ววันนี้พูดถึงโรนัลโด้เนี่ย
แต่ผมเชื่อว่าวันนี้
สถิติโรนัลโด้ก็โดนทำลายนะ ผู้เล่นที่ยิงประตูอายุน้อยที่สุดอะ
ก็วันนี้ไออาดากูแลเดี๋ยวพูดคู่หน้าแม่งจัดไอ้นี่ก็สตาร์มาดริดอีกแล้วเห็นป่ะมาดริดแม่งมีแบบโหวันนี้คิดแม่งเอาไปตุนเป็นแบบของสะสมคอลเลกชันมีแต่ตัวดีๆอ่ะ
ใช่ไหม? เออ <chuckles> เออ ๆ ๆๆ
แต่วันนี้ผมในฐานะแฟนโรนัลโดรวมถึงถ้าใครเป็นแฟนโรนัลโดก็แบบ นอกเหนือจากชัยชนะแล้วอ่ะรู้สึกอิ่มเอมกับแบบเราได้เสพเราได้เห็นนักเตะที่เรารักอีกครั้งอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเห็นเขาเล่นในระดับท็อปอีกนานแค่ไหนอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแบบใครเป็นแฟนโรนัลโดดูแม่งเหอะโปรตุเกสอ่ะจะตกรอบไหนหรือจะได้แชมป์หรือเปล่าไม่รู้แต่แบบ
อือ
เราได้เห็นแบบ โรนัลโดเล่นฟุตบอลระดับสูงแล้วแบบ เรามีความสุขแล้วอ่ะถึงแม้ว่าเฉพาะกิจวันนี้แม่งจะเท้าไก่หน้าผากอีกแล้ว
<laughs> พูดได้ไหมว่าวันนี้ถ้าพี่ขึ้น Head โปรตุเกสโคตรสู้กระดู้บินได้ไหม?
ได้ดิได้แบบแม่งตามหลังอ่ะตามหลังไปก่อนแล้วแบบ
เออ เออ
คือตามหลังในครึ่งหลังเลยนะไอเนเธอร์แลนด์อ่ะยังโดนแรกถูกป่ะแม่งยังมีเวลาไออิตาลีแม่งก็โดนเร็วแต่แบบอันนี้คือแม่ง
เออ เออ เออๆ
ตามครึ่งหลังอ่ะแล้วคือแบบว่าแม่งโคตรสู้อ่ะ
เออ ๆ <chuckles> แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยถูกใจตลาดหุ้นสักเท่าไร <laughs>
ยูโรก็เริ่มกลับมาเป็นยูโรละที่แบบมาตรฐานแม่งใกล้เคียงกันอ่ะ
คือพี่พูดจริง ๆ นะ ดูยูโรมาทุก เอาตรงๆนะ ต่อลำบาก
ครับ
รองอะเข้า
โหยาก
อันนี้จริงๆตามสถิตินะ ตามสถิติข้อมูลเนี่ย
มีแค่สเปนมีแค่สเปนกับเยอรมันที่ทะลุเป้าไงอังกฤษตายถูกว่าอังกฤษแม่งชนะเซอร์เบียไม่พอฝรั่งเศสก็เจ้า
ฮะ เห็นไหม เห็นไหม บอลยูโร เห็นไหม เห็นไหม
แล้ววันนี้โปรตุเกสก็เหมือนแหว่งแหว่งอ่ะแหว่งแหว่ง
เออ อันนี้สถิติตั้งแต่ยูโร2004นู่นมั้ง ที่จดไว้อะ
ครับ
ส่วนใหญ่อะเนี่ยบอลรองจะมา เพราะว่าด้วยมาตรฐานบอลยุโรปแม่งเวลาเจอกันเองแม่งใกล้เคียงกัน แม่งสู้กันสนุก
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม เออ อ่ะ โปรตุเกสผ่านไป1คู่ โรนัลโด
พาดหัวเลย
แล้วก็เพื่อนๆร่วมทีมช่วยกันได้ดี อ่ะฮะ
โปรตุเกสโคตรสู้โรนัลโดปัสสาวะเหนียวแต่ว่าได้เฮ3แต้ม
<laughs> ได้ลูกชายคอนไฟเซาช่วยไว้ พี่เพิ่งไปดูส่วนสูงของ ลูกชายคอนไฟเซา 170 เองนะ เหลือเชื่อนะ <chuckles>
ตัวเล็กกว่าผมอีกอะตัวเล็กกว่าผมอีกอะ
เออตัวเล็ก ตัวเล็ก เล็กมาก ตัวเท่าผมเลย ตัวเท่าผมเลย ตัวเล็กๆ เออ แต่ว่าถือว่าไปได้คล่อง
ใช่
คล่องแคล่วพอสมควร อีกหนึ่งคู่ อันนี้ตอนแรกก็กะแบบไม่น่ามีอะไรว่ะ โอ้โห แต่พอได้ดูแม่งโคตรมันเซียนสน
เอ้ยคู่นี้
ตุรกีกับจอร์เจีย
ทีมชาติไทยต้องได้เครดิตนะ เพราะว่าจอร์เจียเนี่ยก่อนหน้านี้ทัวร์นาเมนต์ใหญ่นี่แทบไม่ได้ไปเล่นเลยที่เขาได้มาเชิดหน้าชูตาเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยไปเพิ่มความมั่นใจให้เขา
<laughs> ทำไมอ่ะ
เราไปโดนเขา8-0
อา
เขาแบบพลิกโมเมนตัมเลยเขาแบบตัวใหญ่เลยแบบ ประมาณว่าเอ้ยกูก็มีนี่ว่าอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็ไปเพย์ออฟแล้วก็
เออเออ
ตีดแล้วก็เข้ามาเล่นยูโรรอบสุดท้ายไม่งั้นก่อนหน้านั้นน่ะบอลจอร์เจียคือแบบเกรด C เกรด D ในยุโรปนะครับมีทีมแค่แบบร่วมเข้าร่วมแข่งขันแต่ไม่ค่อยได้มารอบสุดท้ายอ่ะ แต่พอทีมชาติไทยไปเยือนแล้วเราจัดชุด B ไปนี่โอ้โหจอร์เจียหัวใจพองโตอ่ะ
อืม เหมือนได้ซ้อมเกมรุกนะใส่เราอะนะ แล้วก็โอ้โฮกลายเป็นทีม
ใช่แล้วก็ต้อง พอวันนี้ผมเห็นจอร์เจียเล่นได้โคตรสูสีกับตุรกีผมเลยยิ่งอยากรู้ว่าแม่งโคตรเสียดายถ้าวันนั้นเราจัดไทยชุด A ไปอ่ะเราจะได้รู้มาตรฐานฟุตบอลไงว่าอ่ะเราเจอกับจอร์เจียที่เล่นยูโรรอบสุดท้ายอ่ะ เราแม่งโอเคคงไม่ชนะหรอกคงแพ้แหละแต่คงแพ้ไม่ขาดขนาดนี้แล้วเราคงน่าจะสู้ได้ดีกว่านี้ถูกไหม
เออ อา ใช่ใช่
ใน
ถูกต้อง
ตามบอลไทยแล้วมีแฟนบอลไทยตามเยอะแม่งก็ยิ่งโคตรเสียดายว่าชิบหายฟีฟ่าเดย์ล็อตนั้นแบบ เราทำอะไรกันลงไปอ่ะ
เออ ถูกต้อง
ก็คือไอ้แมตช์กับจอร์เจียแล้วก็แมตช์กับเอสโตเนียแล้วคือที่สำคัญคืออ่ะถ้าเล่าแม่ง อ่ะพูดตรงๆอ่ะถ้าสโมสรปล่อยชุดใหญ่ให้ทีมชาติอ่ะ หรือถ้ามาโน่กล้า fight กว่านี้ว่าเฮ้ยไม่ได้ผมต้องการผู้เล่นที่ดีที่สุดอ่ะเราแม่งคงได้นักเตะที่ดีที่สุดไปเยือนจอร์เจียแล้วแม่งก็จะทีมจะพร้อมสำหรับการเล่นกับจีนซึ่งมันก็คือแมตช์กับจีนพอเราแพ้มันคือสิ่งที่ทำให้เราไม่ได้ไปบอลโลกรอบ3ไง
เออ อื้อฮือเซียนสวนนี่มองขาดมากนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ คือพอโอเคเราดูจอร์เจียใช่บอลยูโรแต่ย้อนกลับมาดูตัวแม่งโคตรเสียดายเลยชิบหาย ไม่ขอไปเลยขออยากแบบ
<laughs>
โอ้โหแบบมันจะมีอีกไหมโอกาสที่เราจะได้เล่นกับแบบคาวิชาคอลัสเคเลียพวกจอร์จี้มามาดาชูลี่ประตูจากบาเลนเซียหรือเจอไอจอร์จี้มิคูทัตเซ่ กองหน้าแต่ที่วันนี้แม่งยิงได้แล้วเขายิงเรา4ลูกวันนั้นอ่ะ
เออ ใช่ใช่
เห็นป่ะเพราะนั้นไอเนี่ยคือของจริง ก็แบบอยากเห็นแบบกฤษดาอยากเห็นแบบพรรษาอยากเห็นแบบสุพรรณเจอกับจอร์จี้มิคูทัสเซ่ไงไม่ใช่คุณเอาจักรพันธ์ไพสุวรรณไปอะไรเงี้ย
เออ ก็ถูกต้องก็ถูกต้อง
ไม่ได้ว่าจักรพันธ์ไพสุวรรณไม่เก่งแต่แบบว่า
แล้ว
เราก็มีตัวเลือกมากกว่านั้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้อง
อืม
ก็เราก็ต้องพูดกันตามความจริงว่าอันนี้ก็ต้องโดนตำหนิถูกไหมครับ
ถูกถูกถูก
ก็คือดูยูโรถามว่าดู
ซึ่งจอร์เจียเล่นได้ดีนะ พี่ว่าจอร์เจีย
หลายคนถามว่าดูยูโรแล้วได้อะไรมันก็ฟุตบอลคนละทวีปเนี่ยแหละคือสิ่งที่ย้อนกลับมาดูยูโรแล้วย้อนกลับมาดูตัวไงบิ๊กแชมป์ถูกไหม
อ่าต่อต่อ อ่า ถูก จริงๆจอร์เจียเป็นทีมที่เล่นบอล transition เร็วนะ
ใช่
เออ
และไอต
เร็วมาก
อนที่ตุรกีนำแค่ 2-1 อ่ะจอร์เจียแม่งก็เกือบ 2-2 หลายทีนะถ้าบิ๊กแชมป์ได้ดูอ่ะ
ถูกถูก เกือบตายอ่ะ อืม
นี่แหละคือแบบโหความน่าเสียดายแล้วอ่ะส่วนพูดถึงย้อนเรื่องจอร์เจียตุรกีเหมือนเดิมก็ต้องบอกว่า วันนี้ เป็นการทำสถิติยิงประตูอายุน้อยสุดในยูโรรอบสุดท้ายของอาดากูแล
เออ
อาดากูแลเนี่ย
หน้ายังเด็กอยู่เลย
เป็นเด็กเฟเนบาเช่แล้วก็เพิ่งย้ายไปเรอัลมาดริดซีซั่นนี้ซึ่งถ้าดูตามชื่อชั้นน่ะตุรกีเหนือกว่าแต่เหนือกว่าไม่มากที่เมื่อวานเราคุยกันเรื่อง
ครับ
preview อ่ะ
ครับ
ตุรกีหลักๆก็นำโดยพวกทางด้านฮาคานชาโนลูของอินเตอร์กองกลางแล้วก็มีพวกทางด้านไอ้ คาก้าโซยุนซูอดีตตัวเลสเตอร์ไง แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากเฟเนบาเช่คนยิงลูก3เนี่ยไออักเต็มคาเลมอักเตโคกรูเนี่ย
อ่า
ก็มาจากกาลาตาสลายทีมแชมป์ตุรกีปีล่าสุด แล้วก็พวกเอบาดักชีแนวรับอ่ะก็ประมาณนั้นก็
ครับ
ตุรกีผมว่าทุกวันนี้ก็แปลสภาพเป็นทีมเกรด B ในยุโรปนะไม่ใช่ B บวกแล้วก็ไม่ใช่ A แน่ๆประมาณเกรด B อ่ะ
อืมอืมอืม
ก็ต้องยอมรับว่าผมว่าตุรกีปีนี้ดีเพราะว่าบิ๊กแชมป์รู้ว่ากุนซือตุรกีใคร
ไผ่อะ
วินเซนโซมอนเตล่าไงอดีตกองหน้าอิตาลีไงแบบก็เลยกลายเป็นทีแม่งเล่นเกมรุกอ่ะ
เย็ด เออ เออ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 
ส่วนฝั่งจอร์เจียนี้ก็แน่นอนนำโดยสตาร์ที่เมื่อกี้เราพูดอ่ะคืออย่างมิคูทัสเซ่เขาหน้าจากอาแจ็คนะครับแล้วก็
โอ้แล้วโค้ชนี่มันยุคเดียวกันเลยนะอีกคนมอนเต
วิลลี่ซาโย ของจอร์เจีย
เออเออเออ
เราก็อยากเห็นอิชิอิดวลซาโยใช่ไหมถูกไหม ได้ย้อนกลับมาเดิมขออภัยที่พูดซ้ำแต่
<laughs> ไอ้ตอนนั้นมาโน่
ไม่แต่หมายถึงอยากเห็นอิชิอิตั้งแต่ตอนนั้นไงอิชิอิตั้งแต่นัดแรกดู
เออเออใช่เพราะมันต้องจบกิงคาตามไทม์ไลน์เดิมอีฉีต้องคุมนะเออใช่ใช่ใช่
อ่ะ มันผ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับไปก็ต้องบอกว่าตุรกีอ่ะก็ได้เร็วและไอ้ลูกยิง
เออ ครับ
จะคุยกับบิ๊กแชมป์แล้วคุณผู้ฟังอีกเรื่องนึงคือสังเกตป่ะทัวร์นาเมนต์ยูโรครั้งนี้แม่งประตูสวยๆเยอะนะ
เออยิงไกลกันเยอะนะ ยิงนอกกรอบอะเออ
ไอ้เมื่อวานนี้นะ โรมาเนียก็จัดยิงไกลไอ้ลูกเยอรมันยิงลูก 4-0 ไอ้ฟูคุกแม่งก็ยิงบอลแตกอ่ะ
เออเออเออโอ้โฮยิงเป็นข้อ
แล้วก็ไอ้ลูกเนี้ยแหละลูกเอาดูของตุรกีอ่ะแม่งก็ยิงสวยถูกไหมลูก 1-0 อ่ะ
ครับครับ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าไอ้จอร์เจียเขาก็สู้เขากลับมาได้เร็ว 1-1 จากมิคูทาเซ่ที่ผมบอกอ่ะกองหน้าที่ยิงทีมชาติไทยเราไป4ดอกอ่ะ
เออ
อันนี้ของแท้ของแท้
ของแท้
เพราะฉะนั้นพอขออภัยเมื่อกี้ย้อนกลับไปต้องย้อนกลับไปว่าตุรกีเขาไม่ได้ลูก2ที่โดน VAR ยึดใช่ไหม
ใช่
ตรงนั้นน่ะจุดเปลี่ยนที่ทำให้จอร์เจียกลับมาและสกอร์แม่งค้างอยู่ 2-1 นานมากที่เมื่อกี้เราคุยกันอ่ะ ก็คือ
เออ
พอค้างมา 2-1 แล้วท้ายเกมอ่ะเริ่มแก้เกมกันไม่เพราะนั้นพอเขาเปิดแรกกันอ่ะสกอร์ไม่ 3-1 ก็ต้อง 2-2 อ่ะแต่โหไอช็อต ที่มันยิงกักกักกันของจอร์เจียบิ๊กแชมป์จำได้ป่ะที่มันแย่งกันยิงอ่ะ
ใช่
ไม่งั้น 2-2 แล้วแบบโห
มัน ฝนตกเกี่ยวไหมฝนตกแม่งเกี่ยวนะเว้ย
เกี่ยวบอลมันเมื่อกี้ผู้โปรตุเกสก็ฝนตกนะ
เออ เออเออเออ
แปลกวันนี้เยอรมันฝนตก
แล้ว แล้วพี่ดูนอกสนามอะแฟนบอลก็ตีกันยับเลยนะเว้ยคือมันเดือดมากนะเก้มตุรกีกับจอร์เจียเนี่ย
โอ ใช่เพราะฉะนั้นแบบ ก็นั่นแหละโดยเฉพาะจอร์เจียเขามาฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายแบบ ไม่ค่อยได้มาครั้งแรกเขาก็คงต้องแบบเขาอินน่ะ
เออใช่ใส่สุด
ใช่ไหมแล้วพอนั่นแหละ
ใช่
พอตุรกีนำ 2-1 จากไอ้ลูกสุดสวยของอาดากูแลถูกปะ
ครับ
หลังจากนั้นก็เลยเกมเปลี่ยนจอร์เจียก็ไม่มีอะไรจะเสียก็เลยแบบแลกแล้วมาโดนลูก3จากอักเตโคกรูก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ไม่พลิกนะเพราะก่อนเริ่มเกมหน้าเสือเขาตุรกีเหนือกว่าแต่ก็ต้องยอมรับว่าจอร์เจียสู้ได้ดีแล้วก็นั่นแหละปัจจัยคือปัญหาคือ ดูเขาแล้วย้อนดูตัวก็เสียดายโอกาสของทีมชาติไทยอ่ะ
เออแต่พูดอย่างหนึ่งเมื่อกี้เพนฝนพูดค้างไว้ว่าคู่ใหญ่อะชนะกันแต่ละลูกก็คือจับยกเว้นเยอรมันกับสเปนแต่ถ้าสังเกตดูอะคู่ที่แบบเนี่ยเรตประมาณเนี้ยแบบทีม B ของยุโรปกับทีมแบบ B ลบเจอกันอะ ยิงกันยับนะ
กลายเป็น เ
เออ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 
พราะว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยในมุมผมนะผมรู้สึกว่าพอทีมใหญ่เจอทีมเล็กทีมเล็กยอมที่จะแพ้น้อยเพื่อเก็บน้อย
เออ
แต่พอเวลาทีมเล็กเจอกันอ่ะมันมีมุมที่คุณจะได้มากกว่าแพ้น้อยไงมันมีมุมจะได้1แต้มแม่งก็เลยแลกสุดท้ายก็ฝั่งที่ได้เปรียบก็เลยกลายเป็นชนะขาด
เออซึ่งมันก็เลยกลายเป็นโบนัสของคนดูโคตรสนุกโคตรมันเลย
ไม่มีไอ้ทัวร์นาเมนต์นี้ยังมีนัดไหนต่ำตมเท่าอังกฤษชนะ 1-0 นะที่เหลือเขา ยิงกัน2 ลูก
<laughs> มันผ่านมาแล้ว มันผ่านมาแล้วฝนพอแล้วมันผ่านมาแล้วนะ
แล้ว ให้มึงโดนเด
เออ
เดี๋ยวมึงจะโดน เดี๋ยวอังกฤษมึงจะโดนเดนมาร์กเล่น
<chuckles> เออ <chuckles> อ้าวพูดถึงโปรแกรมต่อจากนี้หน่อยนะครับนะน่าสนใจมาก
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เหงาหน่อยเพราะวันนี้มีแค่2คู่
เออวันนี้เหงาใช่
แต่นี้เนี่ยจะกลับเข้าสู่โปรแกรมหลัก3คู่ก็ 2 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วก็ตี 2
อืมอืม
เดี๋ยวก่อนจะพูดโปรแกรมถามบิ๊กแชมป์ก่อนทุกทีมออกซองเล่นนัดแรกไปหมดแล้วถูกไหมได้ดูฟอร์มทุกทีมแล้ว
ครับ
ในสายตาบิ๊กแชมป์ หลังจากได้ดูฟอร์มนัดแรกของทุกทีมอันดับ ที่ประทับใจที่สุด1 2 3มีใครบ้าง
อันเนี้ยพี่มองถึงรอบรองนะพี่มอง4ทีมที่เข้ารอบรองอันหนึ่งอ่ะพี่ให้เยอรมันถ้าดูฟอร์มแรกนะแบบมาดีมาก2เนี่ยให้โปรตุเกส3เนี่ย
โอ้เหรอ
ให้ฝรั่งเศส4เนี่ยเซอร์ไพรส์สุดพี่ให้อังกฤษ
ยังให้อ่ะ
<laughs> เพราะว่า คือแบบบอลทัวร์นาเมนต์แบบเนี้ยแม่งเราเห็นบ่อยว่าทีมที่แม่งออกตัวแรงๆอย่างสเปนเงี้ย
เอ้ย
มันจะ
คุณลืมสเปนกับลืมเนเธอร์แลนด์ได้ไง
มัก เข้าใจแต่ว่าทีมที่ออกตัวแรงๆยิงหมดก๊อกแบบเนี้ยถ้าไม่ใช่เจ้าภาพอะ สุดท้ายแม่งพอไปกลางๆแม่งจะเหนื่อยแต่ว่าไอ้ทีมที่แม่งแบบค่อยๆชนะทีละ1ลูก2-1อะไรเงี้ยเดี๋ยวแม่งมา เอออันนี้แบบตามข้อมูลนะอังกฤษอาจจะแบบส่วนตัวหน่อยนิดนึง
คุณก็ทิ้ง
เออ
องเซาเกตอีกแล้วอ่ะอวยเซาเกตอีกแล้ว
เออ <laughs> โอ้เขาด่าทั้งบ้านทั้งเมืองเขาด่าทั้งบ้านทั้งเมือง
นี่ คุณ เขาด่าทั้งบางอ่ะผมไปเช็คมาแล้วเพราะนั้นไอ้สิ่งที่ผมพูดวันนั้นน่ะไม่ได้ผมบ้าเดียว
โอ้ด่าจริง โอ้เขาด่ากันยับจริงๆ
คนอื่นเขาด่ายิ่งกว่าผมอีก
เออแต่ก็อย่างว่าแหละทีมบอลทัวร์นาเมนต์แบบเนี้ยไอ้ทีมที่แม่งออกสตาร์ทแบบเหนื่อยๆแบบเนี้ย
เหรอ
แม่งมักจะทำได้ดีเวลารอบตัดเชือกจริงๆ เออแต่กับสเปนนี่พี่ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวคุณดูอังกฤษเล่นนัด2แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่คุณอาจจะเปลี่ยนความคิด
เออเดี๋ยวขอดูอีกเกม ขอส่องอีกเกมว่าเป็นยังไง นะ
โปรแกรมวันนี้เลยครับ
โครเอเชียอัลเบเนีย
คู่นี้เตะเร็ว ผมคิดว่าเสือลำบากแล้วนะโครเอเชียเนี่ยเสือเฒ่าถ้าอยากจะกลับมาต้องชนะเกมนี้ไม่มีทางเลือกอื่นเลยถ้าแพ้นี่จบเลยเสมอยังมีโอกาสลุ้น
อืมสองทุ่ม โหกลุ่มนี้ยากนะ อ๋อมันมีที่ 3ที่ดีสุดใช่ไหม
โครเอเชีย ได้โครเอเชียไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากชนะนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อวันนี้โครเอเชียต้องชนะละมองดูมาตรฐานน่ะทางด้านอัลเบเนียจะสู้ได้แรกๆแต่ก็น่าจะเสร็จโครเอเชียแบบวันที่อิตาลีทำได้โอนไปก่อนแล้วกลับมาได้ผมว่าโครเอเชียชนะได้ครับ
ครับ ครับ อ่า แล้วก็เยอรมันฮังการี
อันนี้ชัดเจนเลยฮังการีแม่งรอบแบ่งกลุ่มไอ้รอบคัดเลือกนี่คือภาพลวงตาเจอของจริงสวิตยังเก็บกดไป 3-1 ผมว่าเยอรมันชนะขาดด้วยเกมรุกกำลังมั่นใจที่สำคัญคือนัดที่แล้วหลังจากเยอรมันนำห่างสกอตอะแล้วก็ถอดผู้เล่นพักด้วยทั้งฟอร์เรนเวียตทั้งมูเซล่าทั้งฮาแวต
เออ อืม
วันนี้ไอ้3ตัวข้างหน้าแม่งกำลังสดๆเลยเยอรมันชนะขาดครับ2ลูกขึ้นไป
เยดสกอตแลนด์สวิตเซอร์แลนด์น่าจะสูสีสุดแล้วนะ
สกอตแลนด์ เป็นทีมที่ฟอร์มต่ำที่สุดใน ในรอบแรกของทุกทีมนะผมรู้สึกว่าน่าผิดหวังมากเพราะฉะนั้น
ครับ
มาตรฐานฟุตบอลสวิสยังดีกว่านะครับและยิ่งสำคัญคือถ้าวันนี้สวิสชนะนี่เข้ารอบแบเบอร์เลยเผลอๆลุ้นแชมป์กลุ่มด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าสวิสวันนี้ปิดประตูแพ้อยู่ที่ว่าจะชนะสกอตได้เปล่าแล้วสกอตยิ่งต้องการแต้มน่าจะยิ่งเปิดเกมรุกเข้าทางสวิสเนี่ยตัวสวนกลับเร็วๆก็มีทั้งอะไรเอนดอย มีสำรองที่เด็ดอย่างชากิลี่มีไอโอดูอาตัวยิงนัดแรกอ่ะมีเซกี้อัมดูนี่
อา
เกรดผู้เล่นก็ดีกว่าเพราะฉะนั้นสวิตปิดประตูแพ้อยู่ที่ว่าจะชนะได้หรือเปล่าครับ
โอ้โฮ ทัศนะเซียนสนถือว่าสุดยอดมาก FC คุณเยอะนะ ผมตั้งแต่มาจัดรายการกับคุณเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อย
เหรอ
ๆ นะ เออ มันก็แปลกเหมือนกันนะเซียนสน
เขาเข้ามาด่าเข้ามาชมหรือว่า ผมก็แค่ทำหน้าที่เป็นนักวิจารณ์ไงเพราะว่า
<laughs> เราเข้ามาชม เฮ้ย คุณวิจารณ์ดี คุณวิเคราะห์ดี
ผมพูดไปตามจริงไงคือถ้าเกิดว่าบอลมันเล่นไม่ดีให้ชมมันก็ไม่ได้นะฮะ บิ๊กแชมป์จ้างผมมาวิจารณ์ผมก็วิจารณ์ครับผมไม่ได้มาแบบเหนียมอายครึ่งๆกลางๆว่าอ๋อโอเคเล่นดีครับโอ้
ถูกๆ ๆ อา
ครับโรนัลโด้3แต้มครับเราต้องดูลึกกว่านั้นไงมาบิ๊กแชมป์ทั้งทีคนตามหลัก
เออ
800,000 ถูกไหม
<laughs>
คุณต้องใส่เต็ม
เออ ไม่ สมราคาแบบว่าเซียนสนไปไหน เซียนสนมาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ เออ และนี่ก็คือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผม
ต่อ
ไม่วิเคราะห์แบบเหนียมอายผมไม่มาอยู่จุดนี้นะครับวงการเราบิ๊กแชมป์ก็รู้เข้ามาง่ายแต่อยู่อะยาก
น่า สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ใครดูบอลคุณก็ประสบการณ์ได้แล้วคุณก็วิเคราะห์บอลได้แล้วแต่ว่าคุณจะอยู่แบบอย่างบิ๊กแชมป์อยู่เป็น10ปีอย่างเงี้ยผมอยู่เกือบ10ปีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ง่ายไงเพราะฉะนั้นเรา
ได้ครับเซียนสน พัก เออ
คัดสรรสิ่งดีไหมคุณผู้ฟังอยู่แล้วส่วนใครจะเห็นต่างยังไงก็ถ้าพิมพ์มาด้วยเหตุผลเราแบบแลกเปลี่ยนกันได้อยู่แล้วถูกไหม
<chuckles> เออ ใช่ ๆ ก็เซียนฝนพักผ่อนเยอะ ๆ นะ ช่วงนี้งานหนักตอนดึกอะเนี่ย
ได้
คือผมเองบางคู่บางตอนก็แอบไปงีบเหมือนกัน ให้เซียนฝนดูแทนเนี่ยแหละ
คุณต้องขายสปอนเซอร์ดิก็ถ้าพักผ่อนไม่พอก็ต้องกินอาหารมีคุณภาพก็ทานเกนเน่
นพเก้าซาลาเปา
เหรอ
<laughs> เออๆ
ทานได้
อ้าว ขอบคุณเซียนฝนมากนะครับที่มาวิเคราะห์วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวหลังเกมยูโรนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม สวัสดีเซียนสนด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ